ครับวันนี้เราจะมา รีวิวร้านยายภาผลไม้นะครับ ที่ศาลากลางเก่าในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับศาลากลางเก่าในจังหวัดกาฬสินธุ์ศาลากลางเก่านะครับนี่ วันนี้ก็มีงานซะด้วยนี่ร้านแกนี่จะอยู่ตรงข้ามหน้าโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับนี่ครับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ตรงที่มือผมชี้ไปเนี่ยนะครับเนี่ยพี่เขาขายผลไม้นะครับโทรติดต่อได้ตามป้ายใช่ไหม
ครับผม
โทรติดต่อได้ที่ 0928515108 นะครับโทรมาได้เลยนะครับตามป้ายยายภาผลไม้นะครับผม นะครับ มาดูกันผลไม้เนี่ยจะมีแต่ราคาหลักเท่าไหร่เอ่ยมาดูกัน
50 บาทครับแอปเปิล
50
เกรดเอเลยครับแอปเปิลเกรดเอ
ครับผม แอปเปิลเกรดเอ
มีแอปเปิลมีสาลี่
สาลี่
อันนี้คือมันตอนเย็นแล้วถ้าเช้าเช้ามาเช้าเช้านี่ของจะเต็มเลย
ครับ
ครับผม
ครับ
พวก ส้ม ส้มมังคุดลองกอง
อันนี้ส้มนี้จะขายกันของ50 บาท
ครับ
อันนี้มังคุดนี่50 สรุปแล้วโลละเท่าไหร่โลละ
ครับ อันนี้มันเกือบ2 โลครับ
ที่เขียนตามป้ายเนี่ยคือขายจริง
ครับ50 บาท
ครับครับตามป้ายขายอีหลีเลยกิโลละ30 บาท2 โล50 บาทด้วยกันนะครับท่านผู้ชม
โลละ50 บาทไอ้ 2 โล50
ฮะ
บาท
2 โล50 บาทครับอันนี้เป็น
ไอ้ลองกอง
ลองกองนี่50 บาทคือ อันนี้พูดง่ายๆขายเป็นถุงเล่นมาครับนี่
อัน แม่นปิดถุงเพราะว่า
ครับ
ไอ้ ลูกค้ามานี่ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น
ครับ
มาเยี่ยมผู้ป่วย
ครับ
มาเพิ่นก็สิมีของเยี่ยมของฝากมันก็สิสะดวกเพิ่นบ่ได้เอาหยังมาเพิ่นก็สิถือไปเรื่อยนะครับ
ครับ ครับผม
ถือไป เอาความสะดวกเพิ่นนี่คือเพิ่นมาซื้อถุงละ50 50เขาก็แพ็คให้แล้วก็
ครับ ครับ
ขายไปเรื่อย
ครับแมน
ครับมันสิสะดวกกว่าใส่ถุง
ครับแมน
ครับพวกแก้วมังกรก็
แก้วมังกร
2 โล2 โล 50 ครับโลละ30
2 โล 50
บาท
ครับ
ครับ นี่ปกติของมันสิเข้ามาใหม่ซุมื้อแต่อันนี้มันทำแล้วมันก็ของก็เลยเหลือส่ำนี้
ครับ ครับ
ครับลิ้นจี่กับหวานๆอันพันธุ์จักรพรรดิ
อ๋อ
เงาะนี่กี้ครับ
พันจักรพรรดิ พันจักรพรรดิลิ้นจี่ราคา 60 บาทนะครับผมเดี๋ยวนี้สิขายดีที่สุดนี่มันบ่เงาะบ่
เนี่ย เงาะครับที่เงาะตอนเช้านี่สิเอามาลงไว้เป็นสองสามลังครับลงไว้เป็นกอง
เงาะ เออ โอ้ที่
ครับพอดีอันนี้มันเหลือหน่อยมันหมด ครับเขาก็แพ็คใส่ถุงใส่หยังไว้
อ๋อ
ครับผม
โอ้ มันมานั่นโพดเนาะมันเลยนั่นเนาะเดี๋ยว
โอ้เป็นหยัง
รุ่นเดี๋ยวมา
ได้คือเก่าแหละเจอคนดังแล้วก็คือเก่าอะล่ะ
ครับ ครับผมเจอคนดัง
ครับ
<laughs> ครับผม พี่เพิ่นว่าอยู่นี่แหละครับสั่งให้มารีวิวแต่หลายมื้อแล้วล่ะเพิ่งมามื้อนี้มีงานนี่เด้มื้อนี้มีงานอิหยังเนี่ย
เขาไปตัวงานไดโนเสาร์
งานเหนือเสา
ครับงานไดโนเสาร์มื้อนี้มื้อสุดท้าย
ที่เขาขายอิหยังอ่ะ
ครับ เขาเจ้าสิขายเกี่ยวกับไอ้ผ้าไหมเสื้อผ้าผ้าไหม
อ๋อเสื้อผ้าผ้าไหม
ครับ ครับมันเป็นงานคล้ายๆงานโอท็อปของไอ้ในกาฬสินธุ์
ครับโอ้นั่นนะครับเห็นเขากางเต็นท์นั่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับงานไดโนเสาร์ แม่นตอนแรกก็จะมีคอนเสิร์ต
นี่เขากางเต็นท์นี่นะครับกางเต็นท์นี่สิมีคอนเสิร์ตมีหยังพร้อมยังมาเลี้ยงมาสั่น โอ้
คอนเสิร์ตมื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้ว
คอนเสิร์ตลูกทุ่ง มื้อนี้มื้อสุดท้าย
ครับ
โอ้ท่าอยู่
นี่ปกตินี่ ผมสิกลับบ้านแล้วประมาณ
อืม
5 โมงวันอาทิตย์มันจะอันนี้จักหน่อยแต่ว่าปกติวันธรรมดาเริ่มขายตั้งแต่6
ครับ ครับ
โมงฮอด ทุ่มหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับผมโอ้ เออ
นี่แหละ
เออ
ปกติของก็เต็มร้านเต็มร้าน
ครับอืมเดี๋ยวเราจะเข้าไปต่องานข้างในถ่ายงานข้างในอีก
ครับครับครับ
หนึ่ง หนึ่งครับอืมโอเค
งั้นก็ ครับส่ำนี้ล่ะครับ
ครับผมขอบคุณนะมาอุดหนุนเพิ่นเด้อพ่อพี่น้อง ครับ แล้วก็หลังจากรีวิวผลไม้แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวนําชัยนะครับ ที่หน้า วิทยาลัยอาชีพกาฬสินธุ์ครับนี่ครับ นะครับ หน้าวิทยาลัยอาชีพกาฬสินธุ์ตรงข้างร้านเซเว่น นะครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ก๋วยเตี๋ยวนําชัยก๋วยเตี๋ยวเนี้ยนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยก๋วยเตี๋ยวเนี้ยน้ำใสเนี่ยราคาครับประมาณเนี้ย ยายมีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบ่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบ่พ่อใหญ่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีบ่ <laughs> ขออนุญาตรีวิวเด้อโฆษณาเด้อ
โอ้
เด้อ
โอเคครับ
ถ่ายในลงช่องผมไม่มีคนเบิ่งหลายอยู่นะครับ
ช่องไหนเนี่ย
คนกาฬสินธุ์อรัญสถานเลยครับนี่ YouTube <laughs> บ้านอยู่แถวย่างตลาดแหล้วครับ <laughs> ผมกลับไปกินร้านไหนก็รีวิวถ่ายให้คนเบิ่งไปนะ ครับ <laughs> นะครับ
เป็นยังครับ
ผมจะเอาเป็นเส้นอันนี้นะครับ ผม เอาเป็นเส้นพวกเส้น อย่างเนี้ยวะเอาเส้น มาม่าแล้วกันครับ
มีมาม่ามีหมี่เหลืองมีเส้นเล็กเส้นใหญ่
อ๋อ อย่างเส้นเล็กเส้นใหญ่ เอาเส้น เล็กดีกว่า เส้นเล็กนะครับเส้นเล็กน้ำใส
เ
เป็นเนี่ยมีเนี่ยสดป่ะครับคุณพ่อ
นื้อสดตอนนี้ยังเป็นเนื้อเปื่อยอยู่เพราะว่า
อันนี้เป็นเนื้อเปื่อย
บ่
มันเพิ่งเป็นวันพระวันก่อนเนี่ยก็เลยยังไม่ได้สั่งเขา
บ่ แม่นบ่
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเนี่ยเพื่อก็ได้ครับ
เป็นเนื้อเปื่อยน้ำตก
เนี่ยเพียน้ำใสแล้วลูกชิ้นเนี่ย
น้ำใสบ่
ครับ แม่นน้ำใส
ใส
<laughs> ครับลูกชิ้นเนี่ยใส่ถ้วยนะครับ
ครับตามนี้เนาะ
ครับแม่นครับ
มาผู้เดียวสิครับ
มาผู้เดียวครับ <laughs> มาดูมีของขาย ก็มีแคบหมูด้วยครับ
มีแคบหมูมีหมูกระจกมีป๊อปคอร์นมีข้าวเกรียบปลา
ผู้ชม ร้านเพิ่น แล้วก็ มีในร้านนี้ มีของมันไก่ขายน้ำครับในร้าน
ข้าวมันไก่มีข้าวขาหมูครับ
ครับผมตามป้ายเลยครับรายการอาหารเนี่ยร้านเนี่ย มาดูก๋วยเตี๋ยวชามเขาเนี่ย ร้านนี้ผ่านมาหลายครั้งแล้วยังไม่เคยกินสักทีว่าก็เลยมารีวิวแล้ว
ครับ เริ่มต้นที่45 บาทธรรมดา45 บาท
ครับเขาว่าเริ่มต้น45 บาทนะครับธรรมดา
พิเศษ 50
พิเศษ50จัมโบ้ 60ใช่ไหม
จัมโบ้ 60 ครับ
จัมโบ้ราคา60 บาทเลย โอ้อันลวกเส้นนั้นขึ้นพี่ขึ้นย้ายอันลวกเส้นไม่ต้องลวกอันด่วนนะครับผมมักแบบแข็งๆหน่อยนะ
อ๋อก็ต้องเพื่อเลย
ลวกข้าวเดี๋ยวผมกินถนัดแนวนั้นนะ
ลองสักหน่อยครับร้านเติมน้ำ
ครับ ครับผม นี่ใครอยากมากินนี่ตรงข้ามวิทยาลัยอาชีพกาฬสินธุ์เลยนะครับ ข้างร้านเซเว่นเลย
มีเซเว่น
<laughs> ครับผม <coughs> คนที่ผ่านมาเนี่ย ที่จะไปทางกมลาไสยเห็นเลย ในเมืองกาฬสินธุ์
รอสักหน่อยรอสักหน่อย
ครับ ได้ครับผม
น้ำยังไม่ได้
อ๋อครับ
รีบไปเติมน้ำให้เรียบ
<laughs> นี่ครับ ข้างร้านนี้มีลูกชิ้นขายด้วยนะพวกปิ้งลูกชิ้น
ย่าง
ปลาหมึกย่างลูกชิ้นปิ้ง
รีวิวให้เราเนี่ย
ร้านนั้นนะอ๋อ โอเคโอ้อันนี้บอก มีลูกชิ้นปิ้งขายไม่ละ10 บาทแล้วครับ <laughs> ปิ้งปลาหมึกก็มีฮะปิ้งปลาหมึก
มือนี้คือมีหรอ
นะครับ
มารีวิวทุกมือ ของหน่อยแท้เอาที่
<laughs> อายท่านผู้ชมมาที่ครับ
ของหลายๆตู้นะ
ขายเบิดแล้วขายเบิดแล้ว
<laughs> ที่ ญาติจากอายท่านผู้ชมป่ะ
อ๋อพอดีอายมันเบิด
อ๋อเหมือนอ๋อเพราะว่าเดี๋ยวมาช่วงกันเที่ยงๆเนาะคือว่าล่ะ ครับ
คือได้ผ่านมาทั้งทีค่ะ
ผมผ่านตั้งพี่ผมมาธุระ ผมก็ไปรีวิวร้านผลไม้เขาหันน่ะไปถ่ายทำให้เขาเจ้าบอกไปถ่ายโฆษณาให้แต่บัดนี้ผมก็เลยผ่านมาทางนี้ว่าจะไปซื้อกับข้าวที่บ้านลุบมาละตลาดบ้านลุบ ก็เลยผ่านมาอยากก๋วยเตี๋ยวเลยแวะซื้อกินก่อนนะ มาดูกัน นะครับวิธีขั้นตอนวิธีการทำ
เสียงพ่อนั่นแม่นปะ
แม่นเส้นไม่ต้องลวกโดนครับ ผมอยากมันอ่อนหมดผมมักแบบ นั่นจักหน่อย เอาแบบเป็นน้ำใสเด้อคุณพี่เอ้ย
อ่า
<laughs> เป็นเนื้อเปื่อยครับตอนแรกนึกว่าจะมีเนื้อสดอยู่
เสื้อก็มีแหละพี่มันเงิน
อ๋อบอก
มันเงินเออมันบ่ได้ไปตลาด
อ๋อ อืม อืม ง่ายอยู่ก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ แล้วโอ้ยหน้าตานะน่ารับประทานมากๆเลย <laughs> นี่แหละครับผม เอาสินั่งกินในมันจริงๆแหละครับ ห้องนี้ก็ได้แล้วครับสั้นๆนี่ละ
โตตามไปยังไงเนี่ย
นี่ก็ได้
อันที่โต
มันไม่เถียงร้อนบ่ยาย มันไม่ยังร้อน
อ๋อนี่น้ำบริการตัวเองพัก
แถวยายมาก
ครับ
ไปหยอกกัน โตกันเอา
อืม
อะไร
เออนี่ครับมาดู นะแล้วน้ำใสนะ
ใจพ่อมาแต่ผัก ไปก่อน ออกเส้นไป
โอ้พริกกันตะเผ็ดเลยครับ อือหือ หอมจุนเลย ข้าวเดียว หอมจุนใส่ถั่วนิดนึง น้ำส้ม มีคนเยอะ มันบ่ได้เติมน้ำบ่ต้องเติมน้ำปลาผมก็สิว่าผมกินได้อยู่แล้ว ตัวนี้ ที่ว่ามันสิพอดีอยู่แล้ววะ เป็นเหนียวดีครับเป็นลูกชิ้นเนื้อย่างดีเลย ของเพิ่น
ไม่หมอว่าไม่ใช่หมอ ไม่เดียวมาก
แซ่บแซ่บ ไปเลย
เดียวไม่ได้นะ
แซ่บเลย แซ่บเลย อร่อยมากครับ
ยังไงคะ ค่ะ
สดน้ำเดี๋ยวหอมน้ำหน่อยมันหอม น้ำซุปเลย
ไอ้ เนื้อตุ๋นไม่หมด
นี่
แม่นมันเลย
ครับ
เพราะว่ามันตุ๋นแยกไหม
แม่นบ่
แม่นเพราะว่ามันตุ๋นแยกบ่ได้ใส่
เอาเบิ่งครับ แยกตุ๋นเพิ่น เดี๋ยว มาเบิ่งมาเบิ่ง
ว่าตุ๋นต่างหาก
นี่บ่เนี่ยตุ๋นต่างหากเพิ่นว่า อ๋อนี่บ่
ตุ๋นต่างหาก เพราะว่าเฮา แยกหม้อไหมค่ะบ่ได้ตุ๋นในน้ำซุป
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เออ
เพราะว่าหม้อเฮาต้องตุ๋นต่างหาก
เออ โอ้ท่านผู้ชมฟังเลยครับ
ค่ะ
หม้อตุ๋นต่างหากเนาะแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ดอก <laughs> ท่านผู้ชมเพิ่นสิได้เห็นเออนี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะ <laughs> กินต่อกินต่อ
ค่ะเมื่อยแล้ว สิกินตำก็ ฮะ
โลบเข้าไปเอาข้าวโพด
เอาถุงพักใส่อะไรยัง มายัง มามีลูกค้าแล้วเรื่อง
ว่าสมซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเลยครับ
เป็นยังไงครับรสชาติพอใช้ได้ไหม
ใช่ครับท่านครับใช่ได้ที่นี่ สมกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่ครับ ไม่ใช่อันบ้านอยู่แถวๆนี้บ่มาเปิด
ผมบอก
อ่า
ผมก็อยู่ตึกนี่แหละ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าคุณนาอยู่เด้ผมน่ะ
บ่
ครับ
ผู้ใดก็รู้จักผมนะวันนี้โลกอินเทอร์เน็ตนะ
ฮะ
ผู้ใดก็รู้จักผมนะ
ว่าผมว่ายังคุณนา
หาเม็ดหน่อยนักเรียนนั่นเขารู้จักผมหมด
อ๋อ
อื้อหือ การ ซื้อนายอันนี่เขาก็ฮู้ จักผมหลายอยู่กับว่าได้หมายถึงว่าหมดทุกคนเนาะ
ครับ
เขาก็เบิ่งช่องผมเนาะ
อ๋อ
ครับ
ตลาดทุ่งนาทองกับไป
ไปอยู่ครับ ตลาดทุ่งนาทองกับไป รีวิวมาหลายอยู่เพื่อนครับ เดี๋ยวถ่ายทำหลายร้านด้วย
อืม
นั่น อยากกินห้องกับไปทายครับจะจอดกินร้านได้ย่ำอยากจอดกินร้านนั่นเลย แต่ขอเป็นทายทำ
เป็นยังไงคะรสชาติ
เนี่ยใส่ได้อยู่ครับ ผมเป็นตะขายดีด้วยครับ ผมมากินเนี่ยใส่ได้อยู่ ผมอยู่สมมติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่ นั่นครับ ว่าหันเป็นรีวิวร้านผลไม้เขาล่ะ หัน
มันบ่ มันทุเรียนนั่นบ่
บัวครับอยู่หน้าโรงพยาบาลครับ หน้าโรงพยาบาล